สวัสดีจ้าพี่น้อง
Räddar vi honom
ดนแล้วบ่ได้เข้า YouTube แหม
Och vem jagar han då?
นั่งคุยกันจักเบิดก่อนสิเข้าไปนอนเนาะ
Päls och lång smal hals och kallar dig mamma. Varför är du så sur?
เฮ็ดงานหลายจนบ่มีเวลาเข้า YouTube เลย ดนแล้ว หลายปีแล้วนะบ่ได้เข้านี่ จักมันเป็นจั่งใด บ่มีเวลาฮอดไปเก็บ เก็บผักเก็บหมี่ให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวนี้อากาศสวีเดนก็ลมแหน่ฝนแหน่แดดแหน่ ผสมกันไป ตอนเช้าๆก็หนาวจักหน่อย
Vid foten av Half Peak. Fånga er i bakhåll.
เมื่อยอยู่พี่น้องเวลาเฮ็ดงาน
Du har lurat oss. Det var mitt jobb! Jag skulle hämta bebisen, men sen.
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ คันบ่เฮ็ดก็อยากได้เงินเขา อยากได้เงินเพิ่นก็ต้องเฮ็ด จั่งซี้แหล้ว อยู่ไสก็เฮ็ดการเฮ็ดงานหมด
Du måste tro mig! Tro dig!
อยู่เมืองนอกก็ดีอยู่ ดีเป็นบางอย่าง ดีทุกอย่างนั่นแหละ เว้าแล้วก็ได้ ว่าแต่เราดู๋เราหมั่นเฮ็ดการเฮ็ดงาน คือกันนั่นล่ะ การอยู่การกินบ้านเราก็ได้ อยู่นี่กับอยู่เมืองอยู่อุดร คือกันหมด แนวอยู่แนวกินคันเราอยากกินหยังเราก็ซอกก็หา บ่มีก็หา บ่มาก็ซื้อเท่านั้นแหล้ว คันอยากเนาะแม่นบ่ล่ะอาหารบ้านเรา คันว่ามันแพงก็อย่าซื้อ คันอยากคักคักก็ค่อยซื้อล่ะเนาะแม่นบ่ เว้าแล้วก็ถูกอีกแล้วเนาะจ้า
Vill klösa någonting, eller hur Sigge? Nå, vad väntar du på?
เป็นจั่งใดไทบ้านเรา สำบายดีกันทุกคนอยู่ติบ่จ้า ฝนคือสิตกดีเนาะ อยู่นี่เราก็พ้อแดดสองสามเดือนแล้วล่ะ เทิงแดดเทิงฝนแหน่ผสมกันไป พอเรื่องงานก็ยามเฮ็ดมันก็เมื่อยอยู่ คันเซาเฮ็ดมันก็โอเค มันก็รีแลกซ์ไปเรื่อยเรื่อย คันว่าหนักก็บ่แม่น คันเบาก็บ่แม่น มันก็พอเฮ็ดได้อยู่นะจ้ะ งานสำบายมีการมีงาน มีเฮ็ดมันก็บ่ค่อยได้คิดหลาย มีหมู่มีพวกก็เพลินไป ซั้นแหล้วเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ได้ ข้อยเฮ็ดงานอิหยังรู้บ่พี่น้อง ข้อยสิบอกบัดนี้ ข้อยเป็นแม่บ้านทำความสะอาดโรงเรียน เฮ็ดทุกอย่าง ห้องเรียน ห้องน้ำนักเรียน ห้องครัว ห้องกินข้าวเด็กน้อย อยู่สวีเดน รับผิดชอบทุกอย่าง ทำความสะอาด
Okej, följ efter mig. Vi hämtar Sid så sticker vi medan vi kan.
อยู่นี่เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงจ้ะ
Nu tar vi mammuten.
หกเจ็ดแปดชั่วโมงก็โอเคแล้วแต่ละมื้อเนาะ แล้วเราก็เมือบ้าน พักผ่อน ตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดคือเก่า
Där är han.
มีการมีงาน มีการมีงานเราก็รับผิดชอบงานเรามันก็โอเคแล้ว ตื่นเช้ามาก็ไปหน้าที่ไผหน้าที่มัน หมดชั่วโมงเฮ็ดงานก็กลับบ้าน กินข้าวพักผ่อน ถึงเวลาก็ลุก ไปเฮ็ดงานตามปกติ จันทร์ฮอดศุกร์ สำบายอยู่จ้ะ
Lämna.
คันเวลาเซาเฮ็ด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้พักผ่อน
Fint. Då tar jag dig först.
คันคิดว่ามันลำบากก็ลำบาก คันคิดว่ามันพออยู่ก็อยู่ได้ เพราะว่าเรามีครอบครัวอยู่นี่เนาะ ก็ต้องอยู่ได้ล่ะแม่นบ่ล่ะ กลับบ้านปีละเทื่อ แต่ว่าช่วงโควิดนั้นบ่ได้กลับดอก สามสี่ปีค่อยกลับ ข้อยก็ได้กลับหว่างเดือนเท่าใดวะ เดือนพฤษภาบ่ นั่นล่ะ ข้อยเพิ่งเพิ่งได้กลับหาตากับยาย ข้อยเป็นคนอุดร อุดรบ่ได้จ้อนสิแล่นเด้อ นั่งรถบัส คุมื้อนี้บ่ได้จ้อนสิแล่นแล้วบัดนี้ นั่งรถบัสไปโลด ไผก็ว่าไทอุดรจ้อนสิแล่นว่ามันบ่แม่นคุมื้อนี้ คุมื้อนี้มันนั่งรถ <laughs> บ่นั่งรถบัสมันช้านั่งมอไซค์โลด มอไซค์บ่คักก็โฟร์วีลเลย จบ เว้าไปก็ขำไปล่ะเนาะ เว้าไป สนุกสนานไปแต่ละมื้อ เวลาก็เวลาเฮ็ดงานก็เมื่อยอยู่พี่น้อง แต่เฮ็ดงานก็มีหมู่พวก คุยกันไป ถึงเวลาก็กินข้าวซุมกัน คุยกัน
Vi är väl
เวลาพักผ่อน
Jag är ledsen att jag lurar er.
Nej, du känner mig för jag ska vara långsint.
จั่งซี้ล่ะจ้าชีวิต
Ta det lugnt, gubben. Du måste vara stark.
น้อยปิดคลิปแล้วก็สิหนีไปอาบน้ำนอนเด้บัดทีนี้
Siv. Särskilt Siv. Kom igen, du fixar det.
บ่ว่าไผบ่ว่าอยู่ไสจ้ะพี่น้อง
Jag kan bära dig. Kom igen, vad säger du? Kom igen, Diego, kom igen.
คือกันหมด
Säg att det kommer bli bra, mannen. Ta på.
การงานอยู่ไสก็เฮ็ดงานหมด
Hinner människorna genom passet till loppet.
ว่าอยู่เมืองนอกบ่เฮ็ดนั่นล่ะแฮ่งโตเฮ็ดคักยามอยู่เมืองนอก
Så gör man.
ผู้ใดว่านอนตีลังกาอยู่หิมะมาเมืองสิรู้สึก ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดสิได้บางอ้อโลดหมู่เจ้าเฮ็ดงานคักกว่าอยู่เมืองไทยอีก ซั่วสิได้เงินเขาแต่ละบาทนี่สิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทนี่ แต่ละคนนี่มันบ่แม่นว่าง่ายง่ายเฮ็ดงาน ซี้ล่ะเว้าไปก็ไทบ้านเราบ่มีไผเชื่อดอก ต้องมารู้ต้องมาสัมผัสด้วยเจ้าของเองโลดค่อยสิรู้ว่าเวลาเฮ็ดงานน่ะหมู่ข้อยเฮ็ดจั่งใด เวลาหมู่ข้อยกลับบ้านแล้วว่าแต่คุณนาย คุณนาย คุณนายซะตั่วมามาหิมาเบิ่งคำว่าคุณนายน่ะมันอยู่ทางหลังพู้นอยู่เมืองนอกแล้วบ่มาเบิ่งยามหมู่ข้อยเฮ็ดงานแหน่ว่ามันอีแจ๋วก็บ่ปาน สารพัดที่สิเฮ็ดได้เฮ็ดได้ทุกอย่างสากกะเบือดันเรือรบล่ะไป งานคืองานเงินคืองานล่ะจ้ะอยู่นี่เฮ็ดได้หมดว่าแต่เขาจ้างว่าแต่เขาบอกให้ไป ไปได้หมดเว้าแล้วก็จั่งซั้นล่ะเนาะจ้ะมื้อหน้าก็ค่อยสิเข้ามาคุยเล่นนำเด้อเด้อพี่น้องบ่มีหยังหลาย มาคุยกันเว้ากันเล่นซื่อๆนี่ล่ะเนาะ ข้อยก็สิมาหาอาบน้ำละ ไปหาอาบน้ำนอน พักผ่อนมื้ออื่นเช้าสู้งานตีสี่กว่าคือเก่า ตีสี่สี่สิบตื่นโลด หัวหน้ามารับ ไปเฮ็ดงานนำกัน เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อ